สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับปืนลูกซอง Commando แบบปั๊มแอ็คชั่นลำกล้องยาว 18.5 นิ้วนะครับของโครงการสวัสดิการสนอสครับ ตัวปืนนี้ไม่ได้เป็นเดิมๆแล้วนะครับอันนี้ผ่านการเปลี่ยนพานท้ายมานะครับ ตัวปืนเดิมจะเป็นด้ามแบบด้ามปืนพกนะครับแล้วก็พานท้ายเขาจะเป็นแบบยืดหดได้นะครับ ในพานท้ายอันนี้เป็นพานท้ายของ Derya MR15 นะครับซึ่งผมทำการเปลี่ยนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ มีความ จับถนัดมือนะครับ ทีนี้ ประเด็นของวันนี้คือ อะไรไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับก็คือเห็นกล่องกระดาษตรงนี้นะครับ มีเครื่องมือขนาดนี้แน่นอนวันนี้ก็จะเปลี่ยนพานท้ายใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพานท้ายใหม่ จะเป็นอะไรนะครับ เอามาเปิดเลย ชึบ พานท้ายใหม่นะครับเป็น พานท้ายของ Typhoon ATAMAN นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะ เหมือนกับ ตัวแม็กพูนะครับคล้ายๆกัน โอเค มาดูแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็ จะถอดพานท้ายเดิมก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถอดพานท้าย ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวพานท้ายนะครับ ชิ้นแรกที่ถอดออกมาก็คือยางรองพานท้ายครับโดยใช้ไขควงแฉกนะครับ ไขควงฟิลิปธรรมดานะครับ แล้วก็ มันจะมี น็อตที่อยู่ข้างในพานท้ายนะครับ เราใช้วิธีสอดบล็อกเข้าไปแล้วก็ ขันที่หัวน็อตนะครับ ตัวน็อตเมื่อเทออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ โอเค ผมใช้บล็อกเบอร์ 14 นะครับ ก็พอดีนะครับพอดี กับบล็อกเบอร์ 14 โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะ มาใส่พานท้าย ATAMAN กันครับ เดี๋ยวเรามาประกอบตัวพานท้ายเข้ากับปืนนะครับ เขาก็จะให้ประแจหกเหลี่ยมนะครับเป็นเบอร์ 6 มานะครับ ตัวพานท้ายจะมี น็อตตัวสั้นๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ในช่องนี้เวลาประกอบเราก็สามารถประกบเข้าไปได้เลยนะครับ มันสามารถใส่ได้พอดีเลยโดยไม่ต้องแต่งอะไรนะครับ กับ ตัวปืน Commando กับพานท้าย Typhoon ATAMAN สามารถใส่กันได้พอดี ดู ชึบชึบมันจะค่อยๆทำแบบนี้นะฮะ ขันไป ชึบ ได้ทีละรอบนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะ เนี่ยครับจะอยู่ตรงคอปืนเสียบเข้าไปแบบนี้ ขันเข้าไปได้ทีละรอบ ค่อยทำนะ ถ้าใครมีประแจที่เป็น ยาวขึ้นนะครับแล้วก็เป็นหัวโค้งๆอย่างนี้นะครับ อันนี้จะสะดวกขึ้นมากเลยนะครับเราสามารถที่จะ ใส่เข้าไปเอียงๆได้แล้วก็หมุนช่วยได้นะครับแบบนี้ หมุนช่วยได้ แต่พอขันได้ตึงมือแล้วก็ใช้ด้านสั้นครับ อัดเข้าไปอีกนิดนึง โอเค ออกมาแบบนี้ครับ ไม่ยากเลย จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเป็นทรงแบบนี้ได้แล้ว ใช้แผ่นยางที่เขาให้มานะครับ ปิดเข้าไปที่คอปืนนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมี ด้านหนึ่งที่ ใหญ่กว่าก็จะมีรอยแกะ checker ไว้นะครับแล้วก็ อีกด้านหนึ่งอยู่เล็กๆนะครับไว้ข้างล่าง ที่โครงที่คอปืนเหมือนกันครับข้างบนเนี่ยจะใหญ่กว่าข้างล่างจะเล็กนะครับ เราก็จะค่อยๆยัดลงไป โอเค โอเคเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ ดูใกล้ๆนะฮะ พอใส่แล้วก็จะ เรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เวลาเราจับกริปปืนนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณนิ้วโป้สักๆพอดีมือนะฮะ โอเค มาดูในเรื่องของความแตกต่างระหว่างพานท้ายเดิมคือของ Derya MR25 นะครับแล้วก็พานท้ายใหม่ของ Typhoon ATAMAN นะครับ ถ้าเทียบระยะจาก ตรงคอปืนตรงนี้ที่เป็นโครงปืนนะครับผมเอาเส้นนี้มาคาดไว้นะครับ จะเห็นได้ว่า พานท้ายตรงนี้ส้นพานท้ายเนี่ย มีความยาวเท่าๆกัน แต่ทีนี้ถ้าเราตัวเตี้ยล่ะ ตัว ATAMAN มีข้อดีคือมันสามารถที่จะปรับไซส์ได้เห็นไหมครับแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น จนของผมเนี่ยเหลือชิ้นเดียวนะครับ ถึงจะจับได้ถนัด เพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปหลายเซนมากนะครับในความยาวของแขนเรา อันนี้คือข้อที่ยอมเสียตังค์ซื้อมานะครับ แล้วก็ ความ ที่มีหน้าตาทันสมัยนะครับไอเราเคยอยากจะได้ปืนทรง แม็กพูนะครับเห็นว่ามันมี รูปร่างหน้าตาที่ modern ดีนะครับ ก็ได้ตรงนี้มาด้วย ทีนี้สิ่งที่จะเป็นคำถามเลยก็คือว่า ได้มาราคาเท่าไหร่นะครับก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับได้พานท้ายนี้มา 3,800 บาท 3,800 บาทนะครับว่า ถ้ามีคนถามว่าเฮ้ยทำไมถึงกล้าซื้อวะตั้ง 3,800 บาท ใช่ครับทำไมผมถึงกล้าซื้อเพราะว่าทีแรกผมเข้าใจผิดนะครับคิดว่ามันจะมากับกระโจมมือข้างหน้าด้วยนะครับปรากฏว่าที่ไหนได้แค่ตัวพานท้ายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า ซื้อมาแล้วได้ใช้แล้วก็ปรับเข้ากับสรีระของร่างกายเรานะครับได้ดี ตัวนี้มันก็จะยาวเกินไปหน่อยนะครับสำหรับแขนผมนะครับ อันนี้ก็พอดีตัว โอเคมีรองโหนกแก้มมาดูรายละเอียดของตัวพานท้ายมันนิดนึงนะฮะ มีความกระชับตรงที่ข้างบนสันคอปืนตรงนี้เป็นยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางแบบ แผ่นรองพานท้ายเนี่ยจะเป็นยางแบบแน่นๆนะครับไม่ได้นุ่มนุ่มนักนะครับแต่ก็บีบได้เป็นนุ่มเด้งๆนะครับ ตัว รองโหนกแก้มตรงนี้ เปิดออกมาถอดได้นะครับเปิดออกมา ก็มีสันพลาสติกนูนๆขึ้นมาเฉยๆ ไม่สามารถที่จะแบบดันขึ้นสูงเหมือนปืน sniper อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับข้างในอันนี้แค่ถอดได้เฉยๆแต่ข้างในไม่มีอะไรนะครับ ตัว พานท้ายตรงนี้สามารถที่จะ หมุนแล้วก็ปรับเปลี่ยนระยะได้โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 2.5 นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดู จึ๊บจึ๊บ ถอดมาแบบนี้ฮะ ข้างในเขาจะมีแกนแบบนี้นะครับ ซึ่งแกนเนี้ย เราก็สามารถที่จะเอาตัวชิ้นเนี้ย เห็นไหมครับมันก็จะมีร่อง ใส่เข้าไปได้ อีก หลายๆอันนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดู อันเดียวแล้วกันนะครับ ในนี้ก็ถอดละเห็นไหมครับถอดออกมาก็มีพลาสติก นูนๆขึ้นมาเฉยๆอันนี้ก็แค่ประกบโป๊ะลงไปนะครับไม่สามารถที่จะแบบยกหรือว่าหดอะไรได้นะครับแค่ประกบไว้เฉยๆ ไม่มีอะไรเลย โอเค อันนี้ก็ประกอบคืนครับผม สรุปก็คือตัวนี้จะปรับได้เฉพาะความยาวนะครับแค่ความยาวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงคอปืนตรงนี้นะครับเขา เว้นไว้ให้ใส่ไอ้หูกวินได้นะครับถ้าเรา มีตัว ที่เป็น ห้อยหูกระวินเอาไว้ ใส่สายสลิงห้อยปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ว่าเมื่อจับถือแล้วจะเป็นยังไง ขออนุญาตโชว์ตัวปืนกับสรีระนะครับว่า มันจะพอดีขนาดไหนนะครับ ถ้าดูจากเผินๆเนี่ยตัวพานท้ายอาจจะดูสั้นถ้าเทียบกับความสมส่วนของตัวปืนทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันก็เข้ากับสรีระของตัวเราเองครับซึ่งผมเนี่ยสูงแค่167เซนนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะแบบ จับปืน คอนปืนได้ด้วยมือเดียวนะครับโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกหนักอะไรนะครับถ้าเราแบบยาวกว่านี้มันก็จะตึงๆมือนะครับตอนนี้สามารถที่จะแบบเอาแนบชิดลำตัวได้สบายมากเลยนะครับ อันนี้ปืนเคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ โอเค ชึบ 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 ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวด้ามอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับคือตรงเวลาที่เรากริปปืนนะครับตรงนี้เขาทำเป็นร่องนิ้วให้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราจับอย่างนี้เข้าไปชึบ มันก็ทำให้ตัวคอปืนเนี่ยจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็นิ้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปใกล้ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ซ้ายและขวาเลย สำหรับคนถนัดทั้งสองมือนะครับยิงสองมือได้เลยนะครับ ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ ตัวรองพานท้ายนะครับตรงนี้ก็คือ ความหนาของแต่ละชิ้นนะครับจะหนาที่ 1.3 เซนติเมตรนะครับ เมื่อ3ชิ้นอย่างนี้ก็จะเป็น 3.9 เซนติเมตรนะครับบวกกับอันนี้อีก 1.3 นะครับก็ลองบวกดูนะครับว่า มันสามารถยืดหรือว่าหดได้ ระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ระยะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ขอแก้ไขอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ พูดผิดนะครับ อันนี้เป็นประแจเบอร์3นะครับไม่ใช่ 2.5 ที่ใช้ในการปรับขนาดของ ตัวรองพานท้ายตรงนี้นะครับประแจเบอร์3นะครับ พานท้าย Typhoon ATAMAN นะครับกับปืนลูกซอง Commando เข้ากันมากครับ ถ้ามีโอกาสแนะนำครับผม พอดีมากเลยขอบคุณครับ